เฮ้ย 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 เอานำน้องเถอะแม่ เอานำน้องเถอะแม่ เสียไปให้พี่หม่องใดนั่น <laughs> เอ้ย พี่อรทัยได้นั่น เออ นั่นบ้า เออ นั่นบ้า นั่น เออ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
จ้าก่อน จ้าก่อน สวย จ้าสวย
เก็บ
เอ๊ะ วันนี้เราจะไปไหนเนาะ เราทำไมมีซองขาวอ่ะ
เก็บ
จะไปไหนคะ วันนี้สาวสวย
สูง
ไปแล้ว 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 สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ
ครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
เก็บ
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์ เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่อรทัยนะคะ พี่อรทัยไม่รู้นะคะ ว่าเรามีเซอร์ไพรส์ให้นะคะ มา
เก็บไปดิ เก็บ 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 มา สูงไว้ สูงไว้
เจ้าของเฮียนไปไสเบิดเนาะ
อยู่หลังบ้าน เก็บ
เจ้าของเฮียนไปไสเนาะ
สูงไว้
ถึงสายไฟบ่ ถึงสายไฟบ่ นี่เกือบ เกือบ ใส่ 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 เฮ้ย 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 เอานำน้องเถอะแม่ เอานำน้องเถอะแม่ เสียไปให้พี่หม่องใดนั่น <laughs> เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ Happy Birthday ค่ะ พี่อรทัย จากแม่แล่นจ้า
ครับ แม่นครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัย พระครูประคำปกปักรักษาครับ พี่แลนครับ
ค่ะ ทักทายกันแล้วบัดนี้
สวัสดีค่ะ พี่แลนก่อน ดีเถอะนะ
อู้ สูงส่ำพี่อรทัยแล้ว เออ พี่ปีเฮ็ดเป็นคือพี่บ่ ฮะ เขาคือ
อันนี้นำพี่เด้อ น้องปีใหม่
กินหยังคะ ให้ห่อมานำบ่ คือเฮียนอุ้มบุญบ่
โอ้ย อัน
เฮียน
บ่ได้ให้ห่อคือแม่ค่ายดอกค่ะ สิให้มากินอันกล้วย กินหญ้า นำพี่อรทัยกับแม่เพชร
แม่อุ้มบุญบอกว่าให้ห่อมานำเด้
แม่น
โอ้ย เล็บกินหยัง เปียกบักม่วง พู้นไปกินอันกอไผ่นำพี่พู้น เบิ่งพู้น เบิ่งพี่อรทัยเขาปีนกินกอไผ่แหม ไปกินเบิ่ง เฮียนพี่อรทัยแซ่บบ่ จ้าก่อน โอ้ยเสียงต่างกันแห้งเลย
ดังขึ้นย่ำขี้กล้วย
แต่ย่ำมีกล้วยนี่สุดยอดเสียง
มนก็ไปได้บ้าน
เออ ของพี่อรทัยคือเป็นภูมิดีแท้
แฟนพี่ขิมชื่อพี่วัดใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ขิม
เขาให้กินไผ่เขาบ่ได้ให้หยอกกันเอาละบัดนี้
แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องปีใหม่
ค่ะ
ที่ ได้นะคะมา
กินหมูกิน
นะคะในวันนี้ด้วยนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะกับแม่แรมแล้วก็ครอบครัวน้องปีใหม่
น่าคือเสียงดีแท้พุ่น
แข็งแรงนะคะ
อันนึงก็ไปอ่อนพีแล้ว
บ่เคยได้ย่างเลย
เออ อันแม่งคือหลายแถว
ไป หญ้าอ่อนเลย
เอาไว้ให้พี่อุ้ยมันบ่ทันได้แก่พุ่นแม่พุ่นเห็นบ่เบิ่งพี่ก็หมุนหาปลาไผ่ละพุ่น
กินข้าวเดียวสำหรับเพื่อน
กินบ่ อยู่เฮียนเจ้าของก็มีเด้หังแต่ว่าบ่กิน เออเอองาไป องคลักษ์ก็มาน้ำไหลโพด แตกวุ่นวุ่นว่าแต่ไปทางใดมาน้ำเบิด
เต็มตาเลย
เอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าไปยังนั่นเด้อ เอาแล้วเอาแล้วหมุนปลาแล้วพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ก่อนเออหาเบิ่งมีบ่ มีบ่หน่อไม้
อัปเดตมาใหม่มันขึ้นบ่ขึ้น
มันคือขึ้นบ่ขึ้นมันบ่มีหยังเลย
เดี๋ยวรอย่ายังไม่มานะคะแม่ ย่ายังมาไม่ถึง
บ่มีหยังเลย
จะเหลือขึ้นก็บ่ขึ้น
บ่ได้ เดี๋ยวลองเบิ่งลองพิมพ์เข้าไป
ให้แม่มาอวยพร
ขี่มาขี่มา ได้ขี่มา มีสารมาบอกเขาไปขี่แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณแม่วรรณพรนะคะสวัสดีสาวสวยคนเก่ง
เขาป่า พี่เอื่น หมูสั้นกิรี
ไปออกไปข้างนอกไป
หมุนปลา
พากันมาหมุนปลา
หมุนปลากินใบไผ่
คิดว่ามาแม่ขิมไปมั่นไว้ให้บ่าวแล้วรอบนี้ไปหาสาวละไทย
เมืองปันไทยอันสาวปีบ่ถูอันนี้บ่ทันหล่นเป้ามาแห้ง ถูกี่ไข่บ่หล่น
อัน
ดูตูดดูตูด โอ้ขาเหย้าอีท่านพี่ออไทยแล้วนี่
สาวน้องสาวพี่อรทัยค่ะแม่สิริพรค่ะเป็นน้องเป็นพี่บ่าวของอันยังนะ อันน้องบัวพลอยค่ะ แม่สิริพรค่ะ พี่อรทัยกับน้องเป็นพี่น้องกันจ้าใช่ใช่นะคะ
ต่อแถวกันกิน
ว่าพี่ทองคำของขวัญคนสวยไหมเนาะ อันนี้ต้องรอนะคะรอดูก่อนนะคะ แต่น้องปีใหม่ยังมาเซอร์ไพรส์เลยพี่ขิมขนาดอยู่บ้านใกล้กันหนูยังไม่รู้เลยนะคะ
เห็นแตะตูดปะนี่ช่องนี้เห็นแตะตูดสร้างได้เลย
โอ้ยป้าจะเป็นเก่าเถอะยังใส่คนนี่
ช่วยแล้ว
ไปเฮ็ดบุญนะเจ้าไปเฮ็ดบุญมาได้มาได้
ลักกี้มึง
โอ้ยขอบคุณเนี่ยล่ะครับ
หมนปลาพี่อรไทยนะครับ
หาหยังหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
สาวขาเลาะครับ สาวขาเลาะ กินใบอะไรอยากหากินนอได้เพิ่นน่ะ ประกันหมุนปลาไปหน่อไม้มันบ่หน่อไม้บ่ทันเป็นนอเลยฝนกำลังลง ฝนตกฤดูจะค่อยหน่อไม้สิปงกินข้าวเดี๋ยวจะได้สาวปีนี่ผ้ายางเลยหมุนแล้วบัดนี้ เอาไปทางใดอีกแล้วเนี่ยมาหาเปลือกใหม่อีกแล้วเนี่ยมาหาเปลือกบกม่วงอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากินใบไผ่นะพี่ออไทยมันบอกกินมือไปแล้วไปหารอหญ้าอ่อนอีกแล้วดูขุนก็น้องหมานี่มักน้ำ
สาวขาเลาะปุ่นเลาะอย่างเดียวไปแล้วตาเอ๋ส่วนสดไปหาพี่ปีเอ้ยพี่อรไทยแล้วสร้างหายสร้างหาย
จะกามั่วแล้ว
สร้างหมุนป่าสร้างหมุนป่าพี่น้องสร้างหมุนป่าหายแล้วหายแล้วโอ้บังป่าไผ่ <laughs> ไปเบียดพี่เฮ็ดหยังเนาะมองกินมีบ่อึดเอาเอาสิกินหรือสิเล่นหรือสิเลาะ
หาหมองถูแล้วอาบน้ำไหม
เอาลบเด้อลบเด้อลบเด้อลบบ่ลบลบบ่ลบ มาหยังหึหึมาอ่อนเฮ็ดหยังถอยไปถอยถอยถอยมาพี่มาพี่มาพี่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 
มา
อย่าไปน้ำลักกี้เด้
โอ้ย
ลักกี้สิพาไปหยัง
เข้าป่า
บ่หาบ่ได้ดอก หาหน่อไม้บ่ได้แท้ๆปีนี้ไปหาเห็ดก็คือสิบ่ได้น้ำหมูดอกสวกพุ่นสวกปีเขาอุ้มนั่นเขาอุ้มนี่ที่เนาะบ่พอเห็ดน้ำเขาดอก
คำหนึ่งก็ไปอีกแล้ว
เออ หาหมู่เล่น ไปหาหมู่เล่น ไปหาหมู่เล่น โอ้ย กาแฟละมุนไปยังนำเขา อุ๊ย <laughs> อันนั้นก็ได้ เอ้ย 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 พี่อรทัยได้นั่น เออ นั่นบ้า เออ นั่นบ้า นั่น เออ เออ เออ
มื้อนั้นไปใกล้ๆ เจอสาวแก้วแล้วดีดขาหลังเนาะ ปลายข้างเลยเนาะ
แม่สิริพรค่ะ พี่แฝด
เอ้ย บักม่วง บักม่วง
ไป
แม่เด้อ
ไป ไป
บ่แม่นหักละติ <laughs> หาหน่อไม้บ่ได้ไปกินต้นบักม่วงละบัดนี้ โอ้ย เอ้ยเนาะ บักม่วงบ่ได้กินหน่วยดอก ปีๆ หักง่ามาแล้วพุ้น หักไม้พี่อรทัยแล้ว ไล่หมาแล้วบัดนี้ ไล่หมาแล้ว <laughs> ออกมาเถอะแม่เด็กน้อย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปถูดังพี่นั่น โอ้ย คัน กาแฟออกมา อันนั้นก็สำคัญอย่างน้ำก้นพี่ปี มา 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 ป้าปะนี่ป้าเฮา ป้ากลับบ้านจ้าก่อน เร็ว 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 หันมา มาจ้าแม่แม่ก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ตีท้ายก่อน เอา หมุน หมุนดีๆ จ้าให้สวยก่อน จ้าให้สวย
เสียงด้วย
เสียงดังๆ
กลับบ้านแล้ว
โอ้
เสียงดังสุด
ดังสุดๆ ดัง หุ่นนั่นสิไปหากินน้ำพ่นอีกอยู่ <laughs> ซ้ำนี่ล่ะค่ะ <laughs> แต่มีกล้วยนี่ดังกว่านี้อีก <laughs> ไปกลับบ้านเรานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้บายบายจ้า เอาบายบาย บายบาย บายบายก่อน หันมา หันมา หันมาดีๆ ตีโค้ง ตีโค้ง ตีโค้งทางไหน ตีโค้ง บายบาย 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 บายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ